ครอบนี่เห็นไหมมีขอบ ครับมีการซีลออกมาเห็นไหมตรงมาเลยนะครับสำหรับรถกระบะอย่างที่ผมบอกครับดูหัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คนะครับ marking ต่างๆก็เหลือแค่คุยกับเจ้าของรถนะครับว่ายังไงได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าเอารถมาขายนะครับหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้รถวิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับสี่ปี สี่ สามสิบสอง ตกเฉลี่ยปีละ สามหมื่น กิโลเป็นปกติครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยยังรับประกัน สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน โล วันนี้เราไปกันแบบว่าโดยที่ไม่ต้องแกะนะครับสันนิษฐานแบบไหนครับนี่ครับเราดูที่สติกเกอร์ก่อนนะเห็นไหมสติกเกอร์ Security นะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนกระจกมีการชนนะครับกระจกแตกเปลี่ยนด้านในปุ๊บสติกเกอร์ไม่เหลือเรามาดูนะครับว่าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไม่อยากให้เราแกะนะครับเราจะต้องดูกันยังไง ไล่มาครับนี่นี่เห็นไหมสี marking เห็นไหมครับเห็นสี marking ไหมมีสติกเกอร์นะเราดูสติกเกอร์แล้วต้องไม่เคยตัดแปะมานะฮะเบาะไม่แตกนะครับนะครับดูประตูที่สองกันนะครับน็อตไม่แกะนะครับเมื่อสักครู่เรามองจากหัวน็อตตรงนู้นแล้วใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปมองต่อแล้วเพราะว่าอะไรคือมันเป็นคานเดียวกันคันนี้เนี่ยนะครับเคยติดแคลรี่บอยมาแน่นอนครอบนี่เห็นไหมมีขอบ ครับมีการซีลออกมาเห็นไหมเอามีซิลิโคนยิงไว้นะส่วนด้านท้ายนะครับเราก็มองไฟท้ายสองข้างเท่ากันนะครับตรงมาเลยนะครับสำหรับรถกระบะอย่างที่ผมบอกครับดูหัวน็อตนะครับนี่หัวน็อตหน้าเม็ดอาร์คนะครับ marking ต่างๆอยู่ครบหมดยกแม็ก liner ดูด้านล่างนะครับแม็ก liner ต้องทำไมครับไม่สนิมกินนะเจ้าของเดิมนะครับใส่แม็กมาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมียางเนี่ยนะครับจะหมดอายุยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะดูช่วงล่างด้านล่างปกตินะครับเห็นไหมคัสซีปกติไม่มีสนิมนะฮะ Security System วันนี้เราไปกันแบบว่าโดยที่ไม่ต้องแกะนะครับ
โดยที่ไม่ต้องแกะนะครับ
แกะเลยนะครับสุดท้ายแล้วก็เหลือแค่คุยกับเจ้าของรถนะครับว่ายังไงได้บ้างนะครับเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ซื้อคันนี้นะครับไว้ให้ลูกค้าของผมหรือเปล่านะครับติดตามกันไว้ด้วย